สวัสดีครับวันนี้นะครับรีวิวกับน้องชายหนึ่งท่านนะครับ มาจากไหน
นวนครครับ
นวนครมาตั้งกี่โมง
แต่ตี 5พี่
ตี 5โอ้โหยอมใจเลยมารอตี 5นะครับ วันนี้มาทำอะไรบ้าง
อยากตรงพี่
จัดตรงย้ายแหนบหน้าหนึ่งหลังสาม
ครับผม
ตาม step วันกี้ไปลองแล้วเป็นไง
โหนิ่มมากพี่
นิ่ม
ถ้าได้โชว์ตัวนึงแจ่มเลย
ได้ชกเครื่องแจ่มเลยมันจะหนึบขึ้นขับดีขึ้น
ดูร้านพี่มานานแล้ว
ดูมานานแล้ว
ก็2-3 วันนะ
2-3 วันถูกใจเลย
แต่ร้านอื่นก็มีแต่ว่าผมเสี่ยวเผางัดไง
อ๋อ
ผมเอาตรงมากเลย
นี่ดูอย่างตรงนะ
ดูแล้ว ตรงครับ
confirm ได้เลยว่าเจ๊งเลยฝากคนที่อยากมาหน่อย
ก็แนะนำมาครับแบงค์ยางซ่าครับอยุธยาครับ
ครับผม ครับผม จบแน่นอน
จบแน่นอนครับร้านนี้จบแน่นอน
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับครับรีวิวให้ดูครับนี่ครับ
ครับผม
นี่นะครับรถน้องเขาเป็นนะครับ เจ้าวีโก้นะครับ ย้ายแหนบหน้าหนึ่งหลังสามนะครับ นี่นะครับ หลายคนที่กลัวเหลือเกินคือเรื่องเพลานะครับ นี่นะครับ ดูเพลาของผมนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพลาตรงสวยงามนะครับ ไม่งัดนะครับ เป๊ะนะครับ แล้วก็ เต้ารับเปลี่ยนให้ครบทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ แวะมาตำได้เลยครับ5,500นะครับ แบงค์ยางซ่านะครับ